สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแต่งหน้ากันด้วยเครื่องสำอาง 5 ชิ้นนี้นะคะ ในงบราคา 100 บาทจากร้านขายของ 20 บาทกันนะคะ แต่งออกมาก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วรรณห่างหายจากการทำคลิปมาหลายสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้แวะมาร้านขายของ 20 บาทนะคะ แล้วก็เจอพวกเครื่องสำอางราคา 20 บาทนะคะ ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์แต่งหน้าด้วยงบ 100 บาทให้ดูกันค่ะ ตอนนี้ก็มาลองเลือกเครื่องสำอางที่จะใช้กันนะคะว่า 5 ชิ้นเท่านั้นที่จะใช้ตัวไหนได้บ้างนะคะ ค่ะ ของก็มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พี่วรรณก็เลือกเครื่องสำอางที่จะใช้ในคลิปได้แล้วนะคะ 5 ชิ้นนี้นะคะ ผู้เข้ารอบ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันค่ะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นแป้งพัฟเต้าหู้นะคะ ที่เรารู้จักกันของ r e d i o นะคะ ตัวนี้ในร้านพอดีมีอยู่แค่ 2 สีนะคะ พี่วรรณก็เลยเลือกเบอร์ 2 มานะคะ ดูแล้วจะค่อนข้างใกล้เคียงกับสีผิวพี่วรรณหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะพอดีผิวไหมนะคะ สวอตออกมาแล้วยังดูสีน่าจะสว่างนะคะ แล้วก็ตัวแป้งก็ค่อนข้างบางเบาอยู่ค่ะ เดี๋ยวทดลองแต่งที่หน้าให้ดูนะคะ มาดูเครื่องสำอางชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเชือกดึงนะคะ พี่วรรณเคยทำรีวิววิธีการเหลาดินสอแบบปากเป็ดแบบนี้ให้ดูกันแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ค่ะ สีที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาดูชิ้นที่3กันนะคะ ก็คือเป็นที่เขียนคิ้วฝุ่นนะคะ มันมีหลายสีเลยนะคะ แต่พี่วรรณเลือกมาเป็นโทนนี้นะคะ เป็นน้ำตาลเหลือง น้ำตาลแดง แล้วก็มีสีดำค่ะ ในตลับก็จะมีแปรงพลาสติกแบบนี้นะคะ แถมมาด้วยนะคะ ตัวแปรงก็จะไม่แข็งมากนะคะ เคยเจอแข็งกว่านี้ เดี๋ยวมาแต่งดูนะคะว่าใช้งานได้จริงไหมนะคะ ก็สีน้ำตาลเหลือง น้ำตาลแดง แล้วก็ดำนะคะ ก็สามารถเอามา shading contour หรือว่าคัดเบ้าตาได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่วรรณ swatch สีให้ดูนะคะ สีแรกนะคะ โทนสีน้ำตาลเหลืองนะคะ ก็สีฝุ่นก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะคะ มาดูสีที่2กันนะคะ สีที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ เป็นสีออกน้ำตาลแดงนะคะ ปนเทาๆมานิดนึงนะคะ ดูสีนะคะ เนื้อสีค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ สีติดแน่นแล้วก็ชัดด้วยค่ะ มาดูสีสุดท้ายค่ะ สีดำนะคะ ดำสนิทมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะใช้มาเป็น liner แทนนะคะ โอ้เม็ดสีค่อนข้างแน่นดีทีเดียวเลยค่ะ มาดูชิ้นที่ 4 กันนะคะ ก็คือเป็น palette อายแชโดว์นะคะ palette อายแชโดว์ที่เขาขายมีอยู่ 6 เฉดสีนะคะ พี่วรรณคัดมาแล้วก็คือดู palette นี้แล้วค่อนข้างโอเคที่สุด เดี๋ยว swatch ให้ดูจากสีแรกนะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ จะมี shimmer ผสมอยู่ทั้ง 6 สีเลย สีที่ 2 ออกโทนสีทองนะคะ สีที่ 3 ก็จะออกเป็นสีส้มวิ้งวิ้งหน่อยนะคะ สีที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นสีออกโทนชมพูเข้มเลยค่ะ สีที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ มี shimmer เหมือนกันนะคะ น้ำตาลออกแดงๆหน่อย สีสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นออกโทนชมพูกะปิกะปินะคะ มี shimmer ผสมอยู่ ก็จะออกมาโทนหวานๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาแต่งที่ตาให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโทนสี ลองดูความติดทนนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะทดลองโดยการเอาน้ำเปล่านะคะ ฉีดลงไปที่สีอายแชโดว์บนมือนี้นะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ มาทดลองซับดูนะคะ ว่ามันจะหลุดติดกระดาษทิชชู่ออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ค่อนข้างออกมาน้อยนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ที่เห็นในกระดาษตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะทดลองด้วยการเอานิ้วเช็ดถูดูนะคะ สีก็หลุดติดนิ้วมือมาไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีสีติดชัดอยู่ที่สวอตเลยนะคะ ก็คุณภาพก็น่าจะใช้งานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปตอนแต่งนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นลิปนะคะ ลิปสติกเนื้อ matte นะคะ พี่วรรณเลือกมาจะเป็นโทนออกส้มน้ำตาลนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสีนะคะ เวลาทาลงมาแล้วนะคะ สีก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อ matte นะคะ สีสวยอยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มแต่งกันที่หน้านะคะ ตอนนี้พี่วรรณไปออกสวนนะคะ หน้าตาก็จะมีฝ้านะคะ มีร่องรอยจุดดำแดงค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ เริ่มต้นเราก็ลงครีมกันแดดแล้วก็บำรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มตัวแรกกันที่แป้งเต้าหู้ตัวนี้นะคะ ก็พี่วรรณไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ ในการแต่งหน้าคลิปนี้นะคะ เพื่อจะดูความปกปิดของแป้งนะคะ ว่าทำได้มากแค่ไหนนะคะ ก็สังเกตว่าเนื้อแป้งก็ค่อนข้างขาวกว่าผิวหน้าพี่วรรณตอนนี้อยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อแป้งนะคะ ก็ยังไม่สามารถปกปิดร่องรอยดำแล้วก็แดงบนหน้าพี่วรรณได้นะคะ ลองดูความแตกต่างกันทั้งสองข้างนะคะ ก็เดี๋ยวพี่วรรณจะทาทั้งหน้าเลยนะคะ อันนี้คือทาทั้งหน้าแล้วในส่วนของกลิ่นนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำหอมมานิดนึงนะคะ ดูสีแป้งนะคะ จะมีความติดชมพูนิดนึงนะคะ เมื่อเอามาเทียบกับสีแป้งของ Maybelline ให้ดูกันค่ะ มาเริ่มแต่งขั้นตอนที่2ต่อนะคะ เขียนคิ้วนะคะ สำหรับดินสอเขียนคิ้วอันนี้นะคะ พี่วรรณเลือกมาเป็นโทนสีน้ำตาลออกเข้มหน่อยนะคะ ก็จะเอามาเขียนเป็นโครงก่อนนะคะ วาดให้ได้โครงคิ้วที่เราต้องการ ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้จะใช้ แปรงนะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้ในการปัดเพื่อลบความคมของคิ้วออกนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้คิ้วฝุ่นนะคะ ด้วยการลองใช้แปรงที่เขาแถมมาแตะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตรงกลางนะคะ ระบายลงไปตามโครงคิ้วที่เราวาดไว้เลยค่ะ ตัวแปรงนะคะ เท่าที่ใช้มาก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ถึงกับแข็งมาก เคยเจอมาแบบแข็งแบบใช้งานไม่ได้เลย มาดูตัวเนื้อฝุ่นกันนะคะ ค่อนข้างที่จะ fall out เป็นฝุ่นเลอะออกมาพอสมควรค่ะ ตรงส่วนของหัวคิ้วพี่วรรณก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนสุดนะคะ มาปัด แล้วก็จะใช้แป้งนะคะ แตะแปรงแบบนี้ในการ clean up แทนการใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือใช้แป้งช่วยในการปัดเศษอายแชโดว์ผงๆที่เราอาจจะวาดแล้วมันกระจายฟุ้งเลอะอยู่นะคะ แล้วก็มาเริ่มแต่งตากันนะคะ ด้วยการใช้แปรงที่เขาให้มานะคะ แตะสี นี้ดูนะคะ แล้วก็ทาไปที่เปลือกตา ชั้นพับตาแรกเลยค่ะ ก็ ลองดูแล้วนะคะว่าสีค่อนข้างที่จะไม่ค่อยติดที่ตาเท่าไหร่นะคะ จะทดลองใช้นิ้วในการแต่งด้านนี้ดูนะคะ ก็เมื่อลองใช้นิ้วในการแต่งแล้วเนี่ยสีค่อนข้างติดชัดมากกว่าด้านที่ใช้แปรงที่เขาให้มานะคะ คราวนี้ก็จะใช้ตัวแปรงนะคะ ช่วยในการแต่งตาล่างด้วยการ แตะสีเดิมเลยนะคะ แล้วก็วาดให้ชิดโคนขนตาล่างนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการ ลงตรงบริเวณหางตานะคะ เป็นการคัดเบ้า แล้วก็จะใช้สีเดิมนะคะ วาดตรง เส้นชิดโคนขนตาล่างนะคะ วาดมาประมาณครึ่งตาดำค่ะ เสร็จแล้วทาสีทองตรงบริเวณหัวตานะคะ ทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างค่ะ คราวนี้ก็จะใช้คิ้วฝุ่นสีดำนะคะ ในการวาดเป็นเส้น liner แทนการเขียน liner แบบเนื้อเจลหรือว่าเนื้อเมจิกนะคะ ก็วาดให้ชิดโคนขนตาที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการวาด liner เส้นใต้ตาล่างนะคะ แต่ไม่ต้องวาดจนถึงหัวตานะคะ เอาแค่ครึ่งตาพอค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนสุดนะคะ สีนี้ ในการคัดกระบอกตาที่ยังดูบวมอยู่ แล้วก็ทำไลท์ดั้งนะคะ สร้างเงาให้กับจมูกให้ดูโด่งขึ้นด้วยค่ะ ก็ค่อยๆแตะสีแล้วก็เกลี่ยดีๆนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นคิ้วฝุ่น ถ้าเกิดน้ำหนักมือเราเยอะไปเนี่ย สีมันก็จะดูหนักเกินไปนะคะ ก็สามารถใช้นิ้วในการช่วยในการเกลี่ยสีได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คิ้วฝุ่นตัวสีน้ำตาลอ่อนสีเดิมค่ะ ในการทำ shading นะคะ ก็คือ shading ให้กรอบหน้าเราทั้งหมดนะคะ ให้หน้าดูเรียวขึ้นค่ะ blend สีแล้วก็ใช้น้ำหนักมือให้พอดีนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นหน้าดำนะคะ คราวนี้ก็มาเติมลิปสติก ขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ ในส่วนของกลิ่นของลิปสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกลิ่นพอสมควรนะคะ คล้ายๆกับกลิ่นของกาแฟค่ะ เป็นแบบออกเคมีเคมีหน่อยนะคะ ก็ทาไปแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณลิป matte นะคะ ก็พอลิปสติกเริ่มหมาดๆนะคะ เราก็ใช้นิ้วในการเกลี่ยเบลอขอบนะคะ ไม่ให้ขอบมันดูคมมากเกินไปนะคะค่ะ และทั้งหมดนี้ก็มาจากลุคการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง 5 ชิ้นจากร้านขายของ 20 บาทค่ะ ก็อยู่ในงบ 100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการแต่งให้ดูเนียบขึ้นนะคะ ก็สามารถลงรองพื้นหรือว่าใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดรอยดำแล้วก็ใต้ตานะคะ ตามด้วยแป้งแล้วก็เครื่องสำอางทั้งหมดนี้นะคะ ลุคก็ออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะดูดีออกงานได้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาติดตามพี่วรรณนะคะ ใครยังไม่กดติดตามช่องพี่วรรณก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่วรรณบ้างนะคะ ใครเคยซื้อเครื่องสำอาง 20 บาทมาใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ